เรื่องราวเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า หลังสงครามโลกครั้งที่สองแกรสซอจวัตเป็นหญิงสาว ผู้มีความเชื่อในศาสนาอย่างลึกซึ้ง เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่บนเกาะที่แยกออกจากโลกภายนอกกับลูกๆของเธอแอนและนิโคลัสทั้งคู่เป็นเด็กที่มีอาการแพ้แสงแดดและต้องอยู่ในบ้านตลอดเวลา เพราะความไวต่อแสงของพวกเขาบ้านของพวกเขาจึงต้องปิดม่านทุกบานและมืดตลอดเวลาวันหนึ่งแกรสได้รับการช่วยเหลือจากสามคนแปลกหน้าคือมิสซิกมิน มิสเตอร์ทัตเทอร์และลิเดียซึ่งมาที่บ้านเพื่อทำหน้าที่เป็นพนักงานดูแลในบ้าน พวกเขาเริ่มช่วยดูแลบ้านและทำงานต่างๆ ให้กับครอบครัวสถานการณ์เริ่มกลายเป็นเรื่องแปลกเมื่อเด็กๆเริ่มบอกว่าเห็นสิ่งแปลกๆในบ้านซึ่งทอมันให้แกรสกังวลและพยายามจะปกป้องครอบครัวจากสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นอันตรายจากสิ่งเหนือธรรมชาติ หลังจากการมาถึงของพนักงานใหม่ในบ้านความรู้สึกแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นแกรสสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่ปกติในบ้านเช่นเสียงเดินเงาและประตูที่ปิดเองเมื่อลูกๆบอกว่าเห็นคนแปลกหน้าที่มาทำร้าย พวกเขาแกรสเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นแต่ไม่สามารถหาคำอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในขณะที่แกรสพยายามหาคำตอบ เธอค้นพบบางสิ่งที่ทำให้เธอตกใจอย่างที่สุด เธอพบว่าห้องหลายห้องในบ้านดูเหมือนจะมีประตูที่ไม่เคยเปิดและบ้านนั้นมีบางสิ่งที่เคลื่อนไหวเองการค้นหาความจริงนำเธอไปสู่การค้นพบความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเด็กๆก็ยังคงมีประสบการณ์ที่แปลกประหลาดมักจะเห็นคนอื่นๆในบ้านในที่สุดแกรสได้พบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวในการเปิดเผยที่ไม่คาดคิดเธอพบว่าเธอและลูกๆจริงๆแล้วเป็นผีที่ตายไปแล้วและบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นถูกครอบครองโดยวิญญาณของคนที่ตายไปทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านคือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ยังมีชีวิตและพยายามหลีกหนีจากการปรากฏตัวของพวกเขาเมื่อกราสได้รู้ความจริงทั้งหมดเธอเริ่มต้องการให้ลูกๆของเธอยอมรับว่าพวกเขาไม่สามารถหลบหนีจากการตายได้สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านคือผลของการที่พวกเขายังคงคิดว่าตัวเองยังมีชีวิตในท้ายที่สุดเธอรับรู้ว่าเธอและลูกๆจะต้องอยู่ในโลกของวิญญาณตลอดไปไม่มีทางหลีกเลี่ยง